เคล็ดลับชะลอไตเสื่อม ถ้าไม่อยากไตวายต้องฟอกไตก่อนวัยหมอโอ๊คไลฟ์สวัสดีสัญญาณและอาการของโรคไตวายเรื้อรังหรือว่าไตเริ่มเสื่อมมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ หน้าบวมนะครับ ขาบวมนะ หนังตาบวมนะครับ เท้าบวม อันที่สองนะครับ ปวดศีรษะนะครับ จังหวะหัวใจเต้นผิดปกติด้วยนะครับ อันที่สามคืออาการปัสสาวะผิดปกติ อาการและสัญญาณเตือนของโรคไตอันที่สี่นะครับ คือเรื่องของปวดหลัง ปวดเอว ข้อที่ห้าครับ เพื่อนๆอาจจะมีจ้ำเลือดตามร่างกายได้ ข้อที่หกเนี่ย อันนี้คีย์เลยนะ อันนี้คือคีย์เลย คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีโรคประจำตัวนะครับ อย่างเช่นอ่าเบาหวาน อย่างเช่นความดัน ข้อที่เจ็ดคือถ้าเพื่อนๆไตเริ่มเสื่อมไตเริ่มวายเนี่ยเราจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน อันที่แปดนะครับเพื่อนๆไม่เคยตรวจโรคประจำตัวเลย ก็คือคิดว่าตัวเองไม่มีโรคเนาะแต่จริงๆแล้วมีโรคนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เนาะนะครับ ข้อที่เก้าก็คือคันตามตัวนะครับกับเบื่ออาหารไม่อยากอาหารไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับ จะวินิจฉัยได้ยังไงนะครับนะหนึ่งเลยต้องไปดูค่าครีแอตินีนและดูค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับ โดยปกติแล้วค่านี้นะครับ อี จี เอฟ อาร์ ของคนเราควรจะมากกว่า เก้าสิบ นะครับ หรือ หนึ่งร้อย บวกบวกขึ้นไประยะที่หนึ่งคือ อี จี เอฟ อาร์ มากกว่า เก้าสิบ ระยะที่สองนะครับคือค่า อี จี เอฟ อาร์ ตั้งแต่ หกสิบ ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไตวายระยะที่สาม ค่า อี จี เอฟ อาร์ ก็จะลดลงมาอีกนะครับ เป็น สามสิบถึงห้าสิบเก้า แล้วถ้าเกิดไตวายมากขึ้นไปอีกก็คือเป็นระยะที่สี่ถ้าเป็นระยะที่สี่นะครับ อันนี้เริ่มไม่ดีละ เพราะถ้าเกิดเป็นระยะที่สี่เราต้องเริ่มพิจารณาที่จะฟอกไตในอนาคต เพราะถ้าเกิดสี่แล้วมันจะยากนะครับที่มันจะกลับไปเป็นสาม ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราไตวาย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆค่า อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า นะครับ นี่คือระยะที่ห้าแล้ว และระยะนี้คือของเสียมันจะคั่ง น้ำอาจจะคั่งก็เลยทำให้เราบวม มีอาการต่างๆที่หมอได้พูดมาในต้นไลฟ์นะครับ สาเหตุมีอะไรบ้าง อันแรกถ้าเพื่อนๆเป็นเบาหวาน อันดับสอง โรคหัวใจนะครับนะไขมันอุดตัน ปัจจัยเสี่ยงอันที่สามคือครอบครัว แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่จะมีผลน้อยมากๆนะยกเว้นแต่เพื่อนๆเป็นโรคเขาเรียกว่าพันธุกรรมนะ เอ ดี พี เค ดี นะครับ ปัจจัยเสี่ยงอันที่สี่คือโรคอ้วน อันที่ห้าครับเพื่อนๆคือเรื่องของบุหรี่นะครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเนาะ สูบบุหรี่หลอดเลือดตีบ หลอดเลือดแข็งนะครับ เลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้ไม่ดี ข้อที่หกครับคืออายุเยอะ และอันสุดท้ายครับ ปัจจัยเสี่ยงอันสุดท้าย อันนี้นี่คนไทยเกินครึ่งเลย ผมว่าเกินครึ่งที่อายุเยอะๆเนี่ยเป็นกัน ก็คือความดันนะครับ อ่า ความดันสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะ วัดกันติดต่อกันเป็นเวลาสองครั้งห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์ ยาแก้ปวด ยาลดกรดในกระเพาะ ยาแก้ปวดเนี่ยนะครับ รวมถึงยา ฆ่าเชื้อเจนต้าไมซินนะครับทำให้ไตเสื่อมเร็ว แล้วก็ยังมียาอีกหลายตัวเนาะที่ทำให้ไตเสื่อมเร็ว แต่ว่าเอาหลักๆสามยานะครับ ยาลดกรดเนาะยาฆ่าเชื้อเจนต้าไมซิน ยาแก้ปวด เอนเซดเนี่ยทำเป็นปัจจัยเสี่ยงอันที่เจ็ดด้วยแล้วกันนะครับที่ทำให้ไตเสื่อมเร็ววายเร็วนะครับอันที่แปดคือกินเค็มอ่ากินเค็มเยอะๆหวานๆเยอะๆก็ทำให้ไตเสื่อมไตวายได้ ใครรู้บ้าง ว่าไตของเราช่วยสร้างวิตามินหรือช่วยสร้างฮอร์โมนอะไรบ้าง ถ้าใครที่ทายว่าไตช่วยสร้างฮอร์โมน ดี สาม นะหรือวิตามิน ดี สาม นั่นเองนะครับ แล้วเวลาที่ไตเราเสื่อมครับ ไตเราก็จะทำหน้าที่นี้ไม่ค่อยได้ครับ แทนที่เวลาเราเจอแสงแดด แดดจะเปลี่ยนคอเลสเตอรอลของเรานะครับเป็นฟอร์มฟอร์มหนึ่งแล้วฟอร์มนั้นจะถูกส่งไปที่ตับ ตับจะเติม hydroxyl group ไปที่ตำแหน่ง ยี่สิบห้า แล้วตับจะส่งอันนี้ไปที่ไต แล้วไตจะเติม hydroxyl group ไปในตำแหน่งที่หนึ่ง เพื่อให้ฮอร์โมนดีหรือวิตามินดีเนี้ยเขาทำงานได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคไตวายเรื้อรังขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าไตเสื่อมนะครับ วิตามิน ดี สาม ก็จะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นฟอร์มที่เอาไปใช้งานได้จริง ดังนั้น วิตามิน ดี สาม ก็จะไม่ออกฤทธิ์ไม่มีหน้าที่ในร่างกาย ซึ่งเขามีหน้าที่อะไรครับอ่าเรื่องภูมิคุ้มกันนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของโควิด การติดเชื้อ การควบคุมระบบภูมิคุ้มกันทั้งแขนงเด็กและผู้ใหญ่ ดังนั้นไตวายเนี่ยโหมันส่งผลไปทั่วเลย ส่งผลต่อหลอดเลือด ส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน ส่งผลต่อกระดูกนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าเราเป็นไตวาย แล้วระดับวิตามิน ดี สาม ต่ำมากนะกลัวเรื่องโควิด กลัวเรื่องหลอดเลือดอุดตัน ลองไปเสริมวิตามิน ดี สาม เค สอง ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถศึกษาส่วนประกอบและ ดี สาม เค สอง ของโมกได้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์คำเดียวว่า ดี เค นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ป่วยไตหรือ บุคคลธรรมดาทั่วไปก็สามารถกินและบำรุงได้นะครับ เพราะว่ามันมีบทบาทเยอะมากนะครับในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ชะลอกระดูกพรุน ลดโอกาสการเกิดแคลเซียมและคอเลสเตอรอลอุดตันในหลอดเลือดได้นะครับ ถ้ามี เค สอง ด้วยนะครับ ข้อต่อไปอ่ะถ้าไตวายแล้วนอกจาก นอกจากจะมีในเรื่องของวิตามินดี กระดูกพรุนติดเชื้อง่ายป่วยง่ายแล้ว ยังมีอีกสารหนึ่งที่ข้างครับนั่นก็คือ กรดยูริกยูริกนะครับหรือว่าสภาวะไตเสื่อมเลือดไปเลี้ยงไตน้อยเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งชื่อว่าเรนินเมื่อไหร่ที่เรนินถูกกระตุ้นเขาจะกระตุ้นให้เราดูดเกลือกลับเข้ามามากขึ้นแล้วผลพลอยได้ของการดูดเกลือกลับเข้ามามากขึ้นเนี่ยความดันเราก็จะสูงขึ้นนะครับอ่าแล้วพอ Uremia นะครับเกิดภาวะยูเรียคั่งในร่างกายนะครับยูเรียมาจากไหนยูเรียมาจากอาหารที่เรากินนี่แหละนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากกลุ่มโปรตีนนะครับ azotemia คืออาการของร่างกายที่มียูเรียเกินเกณฑ์หรือมากเกินไปนะครับก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ฉี่ออกน้อยนะครับ สอง ไม่ค่อยหิวไม่ค่อยอยากอาหารนะ สาม ครับเรื่องของหัวใจเต้นเร็ว สี่ เรื่องของหิวกระหายน้ำอ่าเราดูเรื่องของภาวะซีดครับเพื่อนๆครับเมื่อครู่หมอพูดถึงว่า ไตของเราเนี่ยสร้างฮอร์โมน อี พี โอ ใช่ไหมครับ อี พี โอ จะเป็นฮอร์โมนที่ไปบอกให้กระดูกเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดแดงสร้างเม็ดเลือดต่างๆพอไม่มีฮอร์โมนนี้เนื่องจากไตเสื่อมไตวาย อี พี โอ ก็ไม่หลั่งนะครับพอ อี พี โอ ไม่หลั่ง ก็ไขกระดูกของเราก็ไม่สร้างเม็ดเลือดพอไม่สร้างเม็ดเลือดเราก็เกิดโลหิตจางเรื่องของโพแทสเซียมคั่งในร่างกายเพื่อนๆครับโพแทสเซียมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเกลือแร่ที่ช่วยลดความดันนะเป็นเกลือแร่ที่ช่วยชะลอไตเสื่อมนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราไตเสื่อมขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าเนี่ยนะครับ โพแทสเซียมจะถูกขับออกไม่ได้และโพแทสเซียมก็จะคั่งครับเกิดอาการอย่างเช่นมือชาหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ reflex ลดลงนะครับอาจจะเกิดชานะครับอาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับอาจจะมีท้องอืดท้องเฟ้อหรืออาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเคล็ดลับที่ คนไตวายไม่เคยรู้มาก่อนอันดับที่หนึ่งคือเรื่องของอาหารที่มีโซเดียมเยอะๆนะอาหารเค็มเลี่ยงของเค็มอันที่สองนะครับอาหารแปรรูปเรื่องของไส้กรอกแฮมโบโลน่านะครับหรืออาหารกระป๋องที่มีเกลือเยอะๆอันที่สามครับคือเรื่องของ junk food นะครับหรือกลุ่มอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไตวายไปแล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องของอาหารที่มีกรดฟอสฟอรัสสูงนะครับหรือว่า phosphoric acid สูงหรือมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสสูงนะครับอาทิเช่นนม อาจเป็นโรคไตต้องเลี่ยงอาหารหมักดองบางชนิดอาหารทะเลบางชนิดเนื้อสัตว์เนี่ยควรจะต้องเลี่ยงนะถ้าเพื่อนๆแบบไตเสื่อมไตวายแล้วก็ไตไม่ดีแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆครับในเรื่องของ ถ้าใครที่ไตวายขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังโพแทสเซียมด้วยเคล็ดลับอันที่สองนะครับถ้าเป็นไตวายไม่อยากไตเสื่อมแล้วก็ฟอกไตไปตลอดชีวิตนะเพื่อนๆต้องระวังในเรื่องของเครื่องดื่ม ที่มีน้ำตาลทุกชนิด ใครอ้วนใครเป็นเบาหวานใครเป็นความดัน เออ แล้วเพื่อนๆยังดื่มน้ำเหล่านี้อยู่ไหมนะครับ นี่ขึ้นมาให้เต็มเลยเพื่อนๆครับทำให้อ้วนเบาหวานความดันไขมันไตวายในระยะยาวได้นะครับเคล็ดลับอันที่สามคือบริโภคเกลือแฝงให้น้อยลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆป่วยเป็นไตวายขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้านะครับ เพื่อนๆต้อง เลิกใช้เครื่องปรุงแบบพร่ำเพรื่อนะครับ เราไม่ควรได้รับโซเดียมเกิน สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัม แปลเป็นเกลือขาวเนี่ยเพียงแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้น ดังนั้นดูรูปข้างล่างนี้นะครับ ซอส น้ำจิ้มเครื่องปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา ซีอิ๊วนะเต้าเจี้ยวนะซอสหอยนางรม น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มสุกี้นะครับ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ผงชูรส ซุปก้อน กุ้งแห้งกะปิ เครื่องพริกแกง ต้องกินอะไรบ้าง อ่าหมอแปะรูปมาให้แล้วนะครับ อันแรก ผักนะครับ ผักที่สีไม่ค่อยเข้มเนาะ อย่างเช่นแตงกวานะครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ ดีมากๆ แครนเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ เชอร์รี่เนี่ยดีมากนะครับ ซึ่งเขาก็เลยมีอาหารเสริมมานะครับ ที่สกัดเอาแครนเบอรี่สกัดรวมกับสมุนไพรรักษาและช่วยไตล้างสารพิษอย่างอื่นมารวมกันนะครับ เป็นสารเสริมอาหารบำรุงไตนะครับ ใครอยากศึกษาเพิ่มว่าอ่าเขามีส่วนผสมอะไรนะครับ จะหาได้จากที่ไหน ถ้าไตเริ่มเสื่อมแต่ยังไม่ได้เสื่อมไปขั้นที่ห้านะ ถ้าขั้นที่ห้าผมไม่แนะนำให้กินสมุนไพรอะไรทั้งนั้นนะครับนะ แต่ถ้าเกิดไตเริ่มเสื่อมอยู่ในระยะที่หนึ่ง สอง สามนะครับนะหรือสี่ต้นๆเนี่ยนะ ลองหาแครนเบอรี่สกัดแบบธรรมชาติมากินนะครับเนาะใครอยากศึกษารายละเอียดเพิ่มพิมพ์ว่าบำรุงไตนะครับหรือพิมพ์ว่าไตกะหล่ำดอกนะครับ bell pepper นะ bell pepper ก็คือพริกหยวกสีแดงนะครับหอมแดงนะครับหรือจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับมะกอกน้ำมันมะกอกเนี่ยดีมากๆเขาเป็นสารชะลอวัยที่ดีมากๆซึ่งถ้าเราอยากจะกระตุ้นขบวนการนี้นะครับนอกจากน้ำมันมะกอกแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ resveratrol นะซึ่งก็จะเป็นสารช่วยทำให้เซลล์เราแก่ตัวช้าลงอันนี้สารสกัดนี้ใครอยากศึกษาดูรายละเอียดเพิ่มนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่าย้อนวัยอ่ะมีอะไรอีกครับที่จะช่วยฟื้นฟูและบำรุงไตนะครับอ่ะปลาแซลมอนครับนะครับปลาแซลมอนเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีโอเมก้าสามนะครับโอเมก้าสามแล้วก็มีวิตามินดีนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยลองไปเสริมสารอาหารถ้าใครหาสิ่งที่เป็นธรรมชาติไม่ได้ สิ่งที่เพื่อนๆควรหาคือ วิตามินดีจากแหล่งธรรมชาติโอเมก้าสามจากแหล่งธรรมชาตินะครับอ่า โปรตีนจากแหล่งธรรมชาติ โค คิว เท็น จากแหล่งธรรมชาตินะครับเพื่อนๆสามารถ ดูสูตรส่วนประกอบของตัวที่ผมกินนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่าหัวใจนะครับหัวใจสำหรับ โค คิว เท็น โอเมก้าสามนะครับสำหรับสารสกัดบำรุงไตเพื่อนๆพิมพ์ว่าบำรุงไตนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไตเริ่มจะเสื่อมเนาะเคล็ดลับเลยใครที่เพิ่งไตเริ่มเสื่อมนะยังไม่ได้มีอาการอะไรเยอะแยะเพื่อนๆต้องเพิ่มการกิน โพแทสเซียมนะครับต้องระวังถ้าเกิดเราไตวายเรื้อรังขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าแล้วโพแทสเซียมมีอยู่ในไหนเยอะครับอันที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยควรกินนะถ้าเกิดไตวายเรื้อรังแล้วขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าห้ามกินก็คือทุเรียนนะเสาวรสส้มกล้วยแก้วมังกรองุ่นมะละกอแคนตาลูปขนุนผลไม้แห้งนะมังคุดผลไม้เนี่ยถ้าจะกินให้ชะลอไตเสื่อม ต้องเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำก่อนเลยอันดับหนึ่งเลยอันที่สองเลยถ้าเกิดไตยังเสื่อมไม่มากกินผลไม้น้ำตาลต่ำโพแทสเซียมสูงได้มีอยู่ในไหนบ้างผลไม้โพแทสเซียมสูงน้ำตาลต่ำนะครับมีอยู่ในนี่เลยนะครับแอปเปิลเขียวมีอยู่ในสาลี่มีอยู่ในอะโวคาโดมีอยู่ในกีวีมีอยู่ในพริกหวานมีอยู่ในแตงโมนะครับมีอยู่ในสับปะรดนะครับมีอยู่ในชมพู่มีอยู่ในฝรั่งเพื่อนๆจะได้วิตามินซีที่จะไปคอยลดภาวะอักเสบในร่างกายเราด้วยนะครับวิตามินซีเนี่ย มีเพื่อน inbox มาหลังไมค์ถามโอ๊คว่าวิตามินซีของโอ๊คถ้าไตวาย ขั้นที่ห้านะครับกินได้ไหมผมบอกว่าขั้นที่ห้าเนี่ย ไม่ค่อยจะแนะนำอะไรเลยเนื่องจากมันต้องฟอกไต แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไตเริ่มเสื่อมเริ่มวายแค่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ทานวิตามินซีเสริมเข้ามาได้ แต่มีแต่อันใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆตั้งใจฟังมีแต่อันใหญ่ๆคือวิตามินซีที่สกัดมาที่เราจะกินเนี่ย ต้องหลีกเลี่ยงฟอร์มแอสคอร์บิกใครอยากดูสูตรดูส่วนประกอบหรืออยากได้วิตามินซีพรีเมียมธรรมชาติลองถามทีมงานหมอโอ๊คนะครับพิมพ์ว่าวิตามินซีธรรมชาตินะครับวิตามินซีธรรมชาติใครอยากจะได้สารสกัดแรสแครนเบอรี่สกัดบำรุงไตบวกกับสมุนไพรบำรุงไตและกระเพาะปัสสาวะนะครับมากกว่าสิบชนิดพิมพ์ว่าบำรุงไตนะครับอันนี้ไม่มีข้างนอกแน่นอนผมบอกงี้เลยไม่มีข้างนอกแน่นอนเคล็ดลับบำรุงไตข้อต่อไปคือเลือกผัก ที่สีไม่เข้มสำหรับผู้ป่วยที่ไตวายขั้นที่สี่ขั้นที่ห้ามีอะไรบ้างมะเขือเปราะถั่วงอกนะครับผักบุ้งอ่านี่มีอะไรอีกน้ำเต้าพริกหยวกบวบเหลี่ยมนะหอมหัวใหญ่ผักกระเฉดนะครับแตงกวา นะเห็ดหูหนู ฟักเขียว พริกหวานเขียวเหลืองแดงส้มได้หมดเลยนะครับ ถั่วพูนะครับกะหล่ำปีมะเขือยาวผักกาดขาวมะละถั่วลันเตาถั่วฝักยาวจัดเต็ม นอกจากผักที่ สีอ่อนๆแล้ว เพื่อนๆควรจะหาผักที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับทีมงานจะเอาผักชนิดนี้ขึ้นมาให้นะครับ นั่นก็คือผักอะไรเอ่ยช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ครับ คือผักเชียงดานะครับ ผักเชียงดานะครับ ดังนั้นลองหาผักเชียงดา ปลอดสารเท่านั้นนะครับ พิมพ์ว่าเชียงดานะครับ ถ้าใครอยากได้เชียงดา ป่นอัดแคปซูลกินหลังอาหารทันที อาจจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดหลังกินอาหารได้นะครับ พิมพ์ว่าเชียงดานะครับ วันนี้ใครที่อ้วนใครที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ รับประทานได้ เคล็ดลับข้อต่อไปครับเพื่อนๆครับ คือเกลือแร่ชนิดหนึ่งครับ เกลือแร่ชนิดนี้คือเกลือแร่ที่หลายคนเนี่ยมองข้าม แล้วไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ ภาวะไตเสื่อมไตวายนะครับ นั่นก็คือแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมเวลาเราเป็นไตเสื่อมไตวายเรื้อรังหรือว่า อี เอส อาร์ ดี เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะควบคุมนะครับ เราจะขับฟอสเฟตออกไม่ได้นะแมกนีเซียมนี่แหละครับจะไปช่วยลดการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนได้นะครับ และแมกนีเซียมนะครับจะช่วยผ่อนคลายผ่อนคลาย หลอดเลือดเราทำให้หลอดเลือดเราขยายตัวได้ดีขึ้น คนที่เป็นความดันสูงเนี่ยความดันก็จะลดลง แมกนีเซียมยังจะช่วยควบคุม นะควบคุมการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะครับแมกนีเซียมช่วยควบคุมความดันแมกนีเซียมช่วยป้องกันกระดูกพรุนนะครับนะช่วย ทำให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินของเพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ ดื้อน้อยลงก็คือทำงานได้ดีขึ้น อาหารที่เป็นยาที่จะคอยชะลอไตเสื่อมที่มีเกลือแร่นะครับ เกลือแร่แมกนีเซียมสูง อันแรกเลยคือเมล็ดแฟลกซ์ป่น อันที่สองครับขมิ้น เมล็ดเจียบลูเบอรี่แครนเบอรี่ใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่าบำรุงไต ใครอยากได้แมกนีเซียมฟอร์มคีเลตของโอ๊คพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะครับ การที่เราเนี่ยกิน สาร พิษหรือว่าสารอักเสบนะครับจากหนึ่งเลยน้ำตาลสองน้ำมันพืชแปรรูปนะครับสามอาหารที่ผ่านกรรมวิธีนะครับหรือจะเป็นเนื้อแดงนะครับหรือจะเป็นเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงแบบไม่อนามัย เพื่อนๆก็จะได้เขาเรียกว่า dietary เอ จี อี นะครับหรือว่าสาร advanced glycation end product อ่าในรูปนี้เห็นไหมสาร เอ จี อี เขาจะทำอะไรครับเขาจะไปทำลายทำให้เยื่อบุลำไส้เราเนี่ยอักเสบทำให้เยื่อบุลำไส้เราเนี่ยมันฉีกขาดนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะเสื่อมเร็วอักเสบเร็วแล้วก็ไตก็จะพังเร็วเราก็ต้องไปเพิ่มครับ ไปเพิ่มเชื้อดีในลำไส้ครับไม่ว่าจะเป็นจากการกินเชื้อโปรไบโอติกเสริมเข้าไปเลยหรือนะถ้าใครงบไม่พอเราก็ไปหาในเรื่องของอาหารที่มีเชื้อโปรไบโอติกสูงๆนะครับอย่างเช่นโยเกิร์ตจากธรรมชาตินะอย่างเช่นโยเกิร์ตจากอัลมอนด์โยเกิร์ตจากถั่วเหลืองโยเกิร์ตจากมะพร้าวนะครับอาหารบำรุงลำไส้มีในไหนอีกกิมจินี่จริงๆเลี่ยงไปก่อนเนาะถ้าใครเป็นโรคไตนะครับถ้าใครเป็นโรคไตในกิมจิมันเกลือสูงนะครับถั่วเน่านัตโตะนะโหดีมากเลยมันได้ เค สอง ด้วยนะครับคีเฟอร์นะครับโอ้คีเฟอร์นี่ก็ดีมากเหมือนกันนะคอมบูชานะครับนะพวก apple cider vinegar เนี่ยอ๋อ apple cider vinegar เนี่ยดีเหมือนกันนะครับนะหรือเราจะไปเสริมเชื้อโปรไบโอติกก็ได้นะครับนะซึ่งใครจะซื้อโปรไบโอติกเสริมมากินเป็นสารสกัดเนี่ย เลือกให้ดีนะครับเลือกสูตรหมอโอ๊คแบบนี้หนึ่ง เชื้อเนี่ยต้องมีหลากหลายสายพันธุ์มากกว่านะสิ่งผมกินเองเลยนะมากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์นะครับมีมากกว่าแสนล้านตัวและต้องมีเทคโนโลยีทนกรดไฮโดรคลอริกในกระเพาะอาหารเราและต้องทนต่อความร้อนในประเทศไทยได้ด้วยใครอยากดูสูตรนี้นะครับอยากกินเหมือนโมกเลยนะครับอยากได้ล็อตส่วนตัวของโมกเลยพิมพ์ว่าสนใจเชื้อนะครับหรือพิมพ์ว่าโปรไบโอติกอันสุดท้ายอันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะก็คือเรื่องของ โค คิว เท็น นะครับ โค คิว เท็น สำคัญต่อไตทางอ้อมนะครับการเสริม โค คิว เท็น คือการเพิ่ม พลังแบตเตอรี่ระดับเซลล์ทุกเซลล์ต้องใช้ไมโตคอนเดรียและไมโตคอนเดรียต้องอาศัยผู้พิทักษ์ของเขาก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะอักเสบเยอะนะครับเราอ้วนเราเป็นเบาหวานเราเป็นความดันเรากินของทอดเรากินน้ำตาลก็จะทำให้เพื่อนๆเสี่ยงเป็นโรคหัวใจเบาหวานนะครับไตวายเรื้อรังและโรคตับนะครับแล้วหนึ่งสิ่งที่จะช่วยสิ่งนั้นก็คืออะไรครับคือโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับใครอยากดูสูตรนี้ใครอยากได้ตัวนี้เลยพิมพ์ว่าหัวใจนะครับพิมพ์ว่าหัวใจเพื่อนๆครับวันนี้นะครับหมอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ